สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวอีสานสิพามา ยำหน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้กินเนาะจ้าหรือคนไทยเพิ่นก็เอิ้นนั่นหน่อไม้เปรี้ยวละจ้าพี่น้อง ภาษากลางเพิ่นเอิ้นหน่อไม้เปรี้ยวแต่ว่า ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นหน่อไม้ส้มเนาะจ้าพี่น้อง หาหน่อไม้ป่ามาเฮ็ดจ้า หน่อไม้ป่าก็อยู่แถวในโรงงานนี่ล่ะจ้าพี่น้อง กอหน่อไม้อยู่โรงงานบ่อึดจ้าพี่น้อง เดี๋ยว มาเบิ่งวิธีสาวอีสานเฮ็ดเลยเด้อจ้า วันหยุดพี่น้อง หาแต่แนวเฮ็ดจ้า กอหน่อไม้อยู่ในโรงงานบ่อึดเด้อจ้าพี่น้อง ในโรงงานนี่มีแต่ป่าหน่อไม้จ้ะ จ้ะ เฮากะสับๆ ให้มันเป็นเส้นจ้ะพี่น้อง เฮาเอาไว้ไปแกงใส่ปลา เอาไว้ถ้าไปซุปกะแซ่บจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มใหม่นี่แซ่บเด้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่จ้ะ สาวอีสานก็สิยำไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ยำไปเรื่อยๆ จนกว่าสิแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ว่า ยำแล้วๆ เฮาก็ไปเฮ็ดขั้นตอนใดต่อเนาะจ้ะ เฮ็ดไว้กินโดนเด้อจ้ะพี่น้อง ได้กินฮอดปีหน้าก็ได้จ้ะ บ่มีเน่าเด้อจ้ะพี่น้อง วันหยุดจ้ะพี่น้อง หาแนวอยากแนวกินจ้ะ หยุดงานวันอาทิตย์พี่น้อง คันคนอีสานเพิ่นก็สิรู้จักวิธีเฮ็ดจ้ะพี่น้อง คันคนภาคกลางเพิ่นก็อาจสิบ่รู้เนาะจ้ะ ว่าเฮ็ดแบบใด คนอีสานเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ไว้แต่กินจ้ะพี่น้อง คันหน่อไม้มันออกหลายเนาะจ้ะ แกงกะแกงแล้วก็แกงดูก็บ่อยากเนาะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไว้จั่งซี้จ้ะ ยำไปเรื่อยๆ จนกว่าสิแล้วละจ้าพี่น้อง จ้ะ ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่จ้ะ สาวอีสานก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้เรื่อยๆ จ้ะ จนกว่าสิแล้วนี่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอีสานก็สิเฮ็ดวิธีต่อไปให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องหลังจากที่สาวอีสานได้ ยำเรียบร้อยแล้วฟักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะนี่จ้ะนี่ก็หมดแล้วจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาน้ำกินเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้องน้ำกินน้ำสะอาดเฮานี่ล่ะจ้ะแช่ไว้เนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่จ้ะ เฮาเอาน้ำกินแช่ไว้ แช่ให้ท่วมเลยเด้อจ้ะพี่น้องให้ท่วมหน่อไม้เลยเด้อจ้ะ เอาให้ท่วมหน่อไม้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะสาวอีสานสิแช่ไว้ นี่จ้ะ แช่ให้ท่วมหน่อไม้เฮาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็แช่ไว้จั่งซี้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่น้องสิเฮ็ดตอนใดก็ช่างตอนเช้าหรือตอน เที่ยงตอนหยังก็ช่างจ้ะให้แช่ถิ่มไว้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ แช่น้ำถิ่มไว้คืนหนึ่งจ้ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ฮอด แช่ได้คืนหนึ่งแล้ว ตอนเช้ามื้ออื่นเดี๋ยวสาวอีสานสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เฮาต้องแช่ถิ่มไว้คืนหนึ่งก่อนจ้ะนี่ ละสาวอีสานได้เฮ็ดเสร็จแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ได้ยำเสร็จแล้วจ้ะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ ยำเสร็จแล้วก็คือเอาน้ำแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นตอนเช้าสาวอีสานสิเฮ็ด ขั้นตอนต่อไปให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้ หลังจากที่สาวอีสานได้แช่ หน่อไม้ไว้คืนหนึ่งแล้วจ้าบัดนี้สาวอีสานก็สิมาเฮ็ด อันหน่อไม้ดองเนาะจ้ะหรือว่าหน่อไม้ส้ม ภาษาอีสานเอิ้นหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ ภาคกลางก็สิเอิ้นนั่นหน่อไม้เปรี้ยวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้ะ เฮาแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะบัดนี้เฮาก็มาเอาเกลือใส่พี่น้องเทน้ำออกจ้ะ เทน้ำแช่ถิ่มแล้วก็เฮาก็เอาเกลือใส่เลยจ้ะพี่น้อง เกลือนี่ก็สาวอีสานก็กาเอาเด้อจ้ะพี่น้องแล้วแต่ว่าหน่อไม้มันสิน้อยสิหลายเนาะจ้ะ บ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง นี่จ้ะเฮาก็คั่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิอ่อนแล้วจ้ะพี่น้อง เกลือถ้าเราใส่หน่อยหลายก็สิมันก็สิเน่าพี่น้อง เราก็อย่าใส่หน่อยเกินจ้ะ ก็กะ ใส่หน่อไม้เรากะว่ามัน เค็มจักหน่อยล่ะจ้ะพี่น้องให้มันเค็มไว้จ้ะ มันจั่งสิบ่เน่าเนาะจ้ะพี่น้อง ถือเกลือแล้วมันก็สิอ่อนจ้ะพี่น้อง เราคั้นใส่เกลือก็สิอ่อน จ้ะ โอ้เทิงเหี่ยพี่น้อง คั้นแฮงหลายจนเหี่ย กระเด็นกระดอนจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจเราก็ซิมเบิ่งก็ได้พี่น้อง สาวอีสานก็สิซิมเบิ่งเอาละจ้ะ จ้ะพี่น้อง พอสาวอีสานพอแล้วจ้ะ เค็มพอแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาซาวออกจากน้ำเฮาบ่ต้องล้างต้องหยังเด้อจ้ะพี่น้องน้ำที่เฮาแช่ข้ามคืนน่ะจ้ะซาวออกจากน้ำแล้วเฮาก็มาคั้นใส่เกลือเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ล้างจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จจ้าบัดนี้ก็เอาไปใส่กระปุกจ้ะ ใส่กระปุกใส่หยังไว้เลยจ้ะพี่น้องนี่ใส่กระปุกไว้จ้ะได้กินโดนจ้ะพี่น้อง กินฮอดปีหน้าก็กินได้จ้ะนี่บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง นี่เสร็จแล้วเด้อจ้านี่สาวอีสานก็สิเอาไปใส่กระปุกจ้า ใส่กระปุกไว้จ้าพี่น้อง สาวอีสานหากระปุกก่อนจ้า จ้าพี่น้อง สาวอีสานก็สิใส่ กระปุกนี้ไว้จ้า คมลงแน่นๆเด้อจ้ะพี่น้องให้น้ำมันขึ้นจ้ะ ใส่กระปุกแล้วก็คมลงแน่นๆเด้อจ้ะ กะว่าให้น้ำมันขึ้นมื้อนี้ล้างเรียบร้อยสะอาดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ คมลงแน่นๆกะว่าให้น้ำมันขึ้นท่วมเด้อจ้ะพี่น้องคันบ่ซั้นหน้ามันสิดำจ้ะ จ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ เป็นอันเสร็จเนาะจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าหน่อไม้ส้มเฮา สำหรับคลิปนี้สาวอีสานก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า หมดสุผู้สุคน สาวอีสานก็ขอฝากช่องน้อยๆไว้แหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า